อยู่ไหนอยู่นี่นี่เองผมก็หาตั้งนานนะที่รัก
อยู่นี่จ้า ก็บอกแล้วเมื่อกี้นี้ว่ามันร้อนมากและหิวน้ำมากพูดเยอะมาก
ร้อนมาก
จะบอกว่าตั้งแต่ได้เครื่องกรองน้ำตัวใหม่อันเนี้ยของ eSpring เนี่ยบอกเลยว่าบ้านเราเนี่ยนะทุกคนคือดื่มน้ำเก่งมาก
ถูกต้อง
เราก็เลยกรองแบบใส่ขวดเก็บไว้แบบนี้เลยนะแช่ตู้เย็นๆเลยแหละ
ตั้งแต่เรามีเครื่องกรองน้ำ eSpring เนี่ยช่วยเราเนี่ยประหยัดไปเยอะมากเลยนะประหยัดกว่าดื่มน้ำขวดนี่ไม่รู้กี่เท่า
จริง ลิตรหนึ่งอ่ะไม่ถึง2 บาทด้วยนะ
ไม่ถึง2บาททุกคน
เพราะฉะนั้นประหยัดกว่าการซื้อน้ำเป็นขวดขวดนี่คือเยอะมากๆเลย
และค่าไฟอะครับ
เสียบทิ้งไว้แบบนี้ค่าไฟไม่ขึ้นเลยทุกคน
โอ้ลืมไปเลยเกือบลืมไปเลยมีคนคอมเมนต์มาตั้งแต่คลิปที่แล้วตอนเรา unbox อยากจะให้เราพาไปดูเครื่องกรองน้ำ eSpring แบบที่ติดตั้งแบบซ่อนที่อยู่ใต้ซิงค์อย่างเงี้ย
แบบใต้ซิงค์
มันจะเป็นยังไงเพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้ซ่อน
ใช่ มีอีกห้องหนึ่งที่เราติดเครื่องกรองน้ำ eSpring เหมือนกันแต่ซ่อนไว้ใต้ซิงค์แล้วก็มีหัวก๊อกอันสวยหรูหรา
สวยแต่แบบอย่างโชว์เนี่ยทุกคนลองสามารถมองเห็นตรงนี้ครับมันเป็นดีไซน์ที่มินิมอลและสวยงามสามารถวางตรงไหนก็ได้แล้วมันก็เข้ากับตรงนี้ไปเลยอะ
คือตรงนี้เราออกขาวๆแล้วมีอันนี้เป็นเครื่องก็ค่อนข้างที่จะแบบ blend เข้าไปกับตัวชุดเซ็ตของเรา
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราไปห้องนู้นกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เด็กๆกำลังพอที่อยู่ที่นู้นนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่จ้านี่ก็คืออีกห้องหนึ่งที่เราเลือกติดเครื่องกรองน้ำ eSpring นะจ๊ะ
แต่ว่าห้องนี้นะครับทุกคนเราเลือกที่จะติดเครื่องกรองน้ำ eSpring ไว้ใต้ซิงค์เพราะว่าเราอยากที่จะประหยัดพื้นที่คือห้องนี้มันเป็นห้องปาร์ตี้อะนะ
ใช่ ทั้งปาร์ตี้กับเพื่อนๆทั้งแบบลูกๆมาเล่นกงเล่นเกมสนุกสนานกันจะให้เดินกลับไปที่บ้านเพื่อไปเอาน้ำก็กระไรอยู่ลำบากก็ติดตั้งไว้เลย
ลำบาก เราก็เลยนี่เลยซัดไปใต้ซิงค์เลย
และจะบอกว่าที่พิเศษมากๆจริงๆสำหรับตัวเครื่องกรองน้ำ eSpring ก็คือนี่ชุดหัวก๊อกสำหรับติดตั้งเครื่องกรองน้ำใต้ซิงค์นะจ๊ะดูอันนี้คือมันดูดีและมันพรีเมียมมากๆเลยทุกคน
พรีเมียมมาก แล้วเวลาเรากินนะทุกคนเราก็แค่เอามาเติมอย่างนี้ได้เลยเปิดชุบกินได้เลย
แต่สำหรับตัวชุดก๊อกชุดนี้เนี่ยใครอยากได้ก็คือสามารถสั่งซื้อเพิ่มพิเศษเพิ่มจากตัวเครื่องกรองได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวเราเปิดโชว์กันดีกว่าว่าเขาติดตั้งกันยังไงนะครับนี่เขาใต้ซิงค์อย่างนี้นี่พี่แก้วดูนะปุ๊บนี่มันก็แอบตรงนี้เลยเห็นไหมแต่ดีไซน์ของเขามันสวยอยู่แล้วส่วนสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจตัดสินใจซื้อเครื่องกรองน้ำ
นี่เราติดตั้งไว้ตรงนี้ ประหยัด บ้าต้อง
eSpring นะผมบอกว่าซื้อเลยเพราะว่าคุ้มมากคุณภาพดีอย่างเดียวไม่พอตอนนี้เขารับประกันความพึงพอใจถึง90 วันเลยนะและไม่พอเขายังรับประกันคุณภาพถึง5 ปีเต็ม
จะบอกว่าถ้าเครื่องกรองน้ำตัวนี้ไม่ได้ดีจริงๆเนี่ยครอบครัวเราอ่ะไม่ใช้แน่นอนเรามั่นใจว่าน้ำที่เราดื่มจากเครื่องกรองน้ำ eSpring เนี่ยสะอาดและมีคุณภาพแน่นอนเพราะว่าเขามีไส้กรองคาร์บอน eSpring และเทคโนโลยี UVC LED ด้วยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยจ้ะ
เรื่องของสุขภาพครอบครัวเราต้องบอกเลยว่าเรามาอันดับหนึ่งแน่นอนเราใส่ใจเป็นที่หนึ่งเลยแต่การที่เราจะเลือกน้ำดื่มนั้นเนี่ยเราดูแค่ที่กรองอย่างเดียวไม่ได้เราต้องเลือกเครื่องกรองน้ำที่มีประสิทธิภาพด้วยนะครับ
ใช่ และจะบอกว่าตัวเครื่องกรองน้ำ eSpring ตัวนี้เขามีสุดยอดเทคโนโลยีสามารถกรองไมโครพลาสติกได้ด้วย สามารถกรองเชื้อโรคไวรัส แล้วก็แบคทีเรีย เพราะฉะนั้นสบายเลยจ้า หิวน้ำเหรอคะคุณแก้วที่2ละ
ผมก็คอแห้งบ้างแล้วผมก็คิดว่าลูกๆก็ควรจะกินด้วยมิก้าครับมิยาขา
ใช่ มีก้ามียาค่ะ
กินน้ำถึงเวลากินน้ำแล้วเร็ว
มากดน้ำกดถึงกันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย
โอ้โห โอ้โห แก้ว
โอ้โห ปีนขึ้นมาแล้วค่ะ
ทางซ้ายครับ โอเคครับ โอเค
โอ้โหเปิดแรงเลยนะครับ
เอาเยอะมันได้ไหม
โอ้เอาเยอะเลยเหรอครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินนะ
โอ้ยยังไม่ได้เชียร์กันเลยตายแล้วไหม
บ้านเราอะบ้านเราเชียร์เชียร์กันแล้ว1 2 3เชียร์เชียร์เชียร์นี่ รสชาติดีไหมครับเนี่ย โอ้โห รสชาตินี่ผมต้องบอกเลยว่าอันดับหนึ่งเพราะผมเนี่ยชอบรสชาติมากๆนี่เด็กๆก็ชอบมิก้าก็ชอบเมียก็ชอบแต่ดีก็ชอบมากแบบนี้ชอบไหมครับ
ชอบมากๆเลย
ชอบมากเลยนี่คือเหตุผลเลยที่เราถึงให้เครื่องกรองน้ำ eSpring เป็นเครื่องกรองน้ำอันดับหนึ่งในใจของครอบครัวเราเลยครับทุกคน
Daddy คะขอได้อีก
ได้สิคะอามิก้าช่วยน้องครับ
ได้สิคะ นี่เห็นไหมขนาดบ้านเรายังชอบเลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีติดบ้านเอาไว้นะสามารถสั่งซื้อได้ง่ายๆเลยที่ www.amway.co.th นะจ๊ะและตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขามีโปรโมชั่นดีๆรอทุกคนอยู่เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลย